เอาเลย
หนึ่งสอง
คำศัพท์นั้นมีมากมายพวกเราทั้งหลายจงจำให้ดีโย่พวกเรานั้นมาวันนี้ไม่ได้มาตีหรือมากวนใครๆแต่พวกเรานั้นมาเพื่อสอนล้วนทุกขั้นตอนนั้นมาจากใจ เป็นเรื่องเกี่ยวกับพระไงเออเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระไงโปรดจงเข้าใจขอให้ได้กินตับ
ตับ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 
อาพาธนั้นแปลว่าป่วยพวกเรามาช่วยให้ท่านฉันยา ฉันยานั้นแปลว่ากินแต่ถ้าท่านไม่บินท่านก็ต้องกินยา เมื่อตายเรียกมรณภาพเราต้องไปกราบท่านทุกเวลา บวชเณรเรียกบรรพชา บวชเณรเรียกบรรพชา แต่เมื่อบวชพระเรียกสมบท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 กินข้าวเขาเรียกฉันข้าวแต่ถ้ากินเหล้าเขาเรียกคึกคักอุบาสกหรืออุบาสิกามาทุกเวลาเขาเรียกคนรู้จัก เงินทองเรียกปัจจัยลิขิตจดหมายของหวงของรักคำ Thai เป็นของคน Thai พวกเราต้องใช้ให้มันถูกลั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 ก ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปโรงเรียนแล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปโรงเรียน